สวย สวยโอ้โหเรานี่มันตัวจู้ชั้นเยี่ยมเลยนี่หว่า สุดยอดเลย เหลือก้อนเดียวแล้วเหรอไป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  อ๋อนี่เนาะถึงเวลาทุกคนถึงเวลาของเราละถึงเวลาของเราละ
Mouse has been
เฮ้ย สุดยอดอ่ะแต่กูเกือบตาย อ๋อนี่แบบอยู่นี่แบบอยู่นี่นี่เออตัวไหวปั๊บอ๋อเรียบร้อยเยี่ยมเลยสโนว์บอลปากด้วยนะ เฮ้ยเกือบตาย ดันเลยดันเลยดันโอเคเป็นโอเคเป็นเออโอเคโอเคโอเค ปึ๊บเอออาจารย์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 อู้อู้อู้ อู้อู้เกือบตายว้าวเฮ้ยเกือบแล้ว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  สวยไปดีกว่า ไม่เอาแกล้งไอ้อาร์ตไม่ได้เลยทุกคนไอ้อาร์ตมันเก่งแปลกๆกว่าตาเนี่ย
A wedge of cheese has been pushed through.
ทำไรอาร์ตทำไรอาร์ตฮะ เอาซื้อเลยเหรอโอ้โหคนอุตส่าห์ขึ้นมาเซ็ต เคาะระฆังหนึ่งทีปั๊บ stun ปั๊บไออาร์ตลุกขึ้นมาวับตี <laughs> เออเป็นไงอาร์ตพี่โอ้พี่รักน้องมากแค่ไหนดูดูพี่ ไว้
A mouse has been tagged to
นะ ดูความเป็นพี่สุดรักของเองไว้นะดูไว้เออ ตั้งจงตั้งใจไม่มีหรอก อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวว้ายพี่ โอ้โหกูสวยเลย อยู่ดีไม่ว่าดีจริง
Bye, have a great time.
เยี่ยมมากเยี่ยมมากเฮ้ยพี่มันเอาเรื่องจังวะโอ้ my god นัปโปลีมันอย่างสุดช็อตเนี่ยเออจริง ว้ายโอ้โห โอ้โห เวทแท้ๆเวทแท้ๆเออจริง
A robot mouse is on site.
ฮ่าฮ่า ฮ่าสวยนี่ไงนี่ไงสเต็ป FallDy ไปก่อนหนึ่งที ที่รักที่รักเก็บเค้กไปอ่ะ ที่รักพี่เฟรมหิวเค้กมากๆเลยพี่เฟรมชอบกินน้ำองุ่นด้วยขอน้ำองุ่นได้เปล่า พี่เฟรมอ้าสุดยอดเลย <laughs> เอ้ยพี่เฟรมนี่ก็เก่งเหมือนกันนะ <laughs> เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย อืม
The mice have picked up some cheese.
อืม ระเบิดวับ
<laughs> Yeah, boy.
พีชีพที่รัก แล้วทำไมเป็นที่รักอ่ะ ทุกคนเอา ที่รักเป็นตัวล่อ
The mice have picked up some cheese.
ทำไมทำอย่างนี้อ่ะเย่มากทุกคนเย่มาก อ้าโอ้อ้าวอู้ปิงโอ้ ได้เลยได้เลยเพื่อนเตรียมตัวได้เลย ได้เลยเตรียมตัวรับมือ ระเบิดอ้า
Through a wedge of cheese.
กดไม่ติด อาคุมาได้แน่ทุกคนอาคุมาอาคุมาอาคุมาโอ้มันติดไปหมดติดทุกอย่าง เฮ้ยอยู่ไหนเอามาอยู่ไหนเตรียมตัวรับมือวิชาลับสำนัก FallDy ระเบิดวาพีชีพเออไอ้ยาคุมามันอยู่ไหนวะเนี่ย โอ้ my god
Through three wedges of cheese.
ทำไมฆ่าคุมะมันยากขนาดไหนเนี่ยทีละสี่ก้อนแล้วเหรอ เล่นด้านซ้ายแล้วกันนี่วิธีป้องกันชีสและจับหนูไปในเวลาเดียวกัน <laughs> วางมันตรงนี้แหละ เข้ามาเลยเข้ามาเลยพร้อมเล่นมากๆฮะ
A mouse.
what อะไรวะ ฟังเลยดิเออฟังมาฟัง <laughs> จอยเฮ้ยไม่ตายเหรอ อ้า อย่า แพ้ผิดไปแล้วอย่าอย่าอย่า <laughs> ตลกบอล ที่รักอ่ะ
Stop the mice from escaping.
อาคุมะผมเตรียมตัวตายได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทางนี้เออ เฮ้ยเฮ้ยเออ มันลากไปสโนบอลลำโอ้ my god เฮ้ยอาคุมะเก่งไปปะเนี่ยโอ้ยก็ใช่วะไม่ใช่มั้งคุมะพอแล้ว เฮ้ยมันจบแล้วคุมะเตรียมตัวรับมือวิชาลับสุดยอด
Yeah, boy.
ระเบิดวาปีชีพ <laughs> อ้า อย่าเพิ่งขอค่าก่อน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 ขอเส้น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 วิธีไอ้ไอ้ที่รักอย่า อย่าที่รักอย่าโอ้ my god ที่รักน้องตรงไหนอะอาญาแล้วกูตาย อ่ากูตายไปนะ ไม่วะไม่ติดใครเลยอะทำไมอะเฮ้ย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 ช่วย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  เออเร็วเลยเร็วเลยคิดว่าจะรอดอย่าคิดว่าจะรอด <laughs> ระเบิดวาร์ป ไอ้สนุกบอลถามจริงกูถามจริง กูถามจริง ไอตัวไม่ไอตัวโอ้ชีดโอ้ชีดสามชิดเออห้าชิดหก ไปหนีหนีด่วนอ้า ทำไมมันตีโดนเฟรมวะไอ้เหี้ยทุกคนไม่ไม่มีใครหายตัวไปหายตัวคนเดียวไม่ตีโดนเฟรมบ้าไปเนี่ยโอ้เทพชัยวัฒน์โอ้บ้าไปแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมมันรู้ มันรู้ได้ยังไง โอ้โหเทพจะว่ามันรู้ได้ยังไง ไม่ เออมียาเกาะเงี้ยค่อยคือเฮ้ แล้วก็ยาวสองขวดอู้ เอ้าเอ้า what what the oh my god อะไรวะ งงเลยกู งงเลย
A mouse is on site.
โอเคสวยอะไรกันเนี่ย อะไรวะ ยาวครับยาวนี้ยาวเลยยาวเลย โอ้ยเกินโอ้ my god เฮ้ยแมวติดแถบไปอาร์ตโอ้ my god ไอ้ระเบิดอาร์ตพีชีพโอ้ my god ทุกคนระเบิดคาวบอยพีชีพว่ะโอ้โห combo นี่คือดีจริง แมวมาว่ะ อ่าพี่มาช่วยแล้วพี่มาช่วยแล้วอ้าวไง ไงเออ สวยพี่โอ้สุดยอดสุดยอดอ่าเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยโอ้เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยสุดยอดอ่าน้องกูโอ้โห my god ไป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 นี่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  เอ้ย เอ้ย เอ้ยเฮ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 ้ยเอ้ยเออจะวัดเออจะวัดเออจะวัดกระบี่กับพี่อ่ะสองศูนย์แล้วสองศูนย์สองศูนย์สองศูนย์ อ้าโอเคโชคดีอยู่ ก่อนเกียแล้วโชคดีบ้านไหนวะเนี่ยโอ้ my god คุณคิดเซ็ตด่วนเลย ไม่ก็ต้องซื้อ
A mouse has been
ดันชิดดันชิดดันชิด ชึบ ปลอดภัย นี่ไงสามศูนย์สามศูนย์สามศูนย์ สามศูนย์สามศูนย์ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยนะอย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะโอเคนะแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบายครับ